กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าเตียงมาอยู่บ้านนาโพอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ก็คือมีอ้ายเพิ่นแนะนำมาว่ามีครอบครัวหนึ่งอยู่ในนี่แหละ อยู่ในเฮือนหลังหญ้านี่แหละพี่น้องเพิ่นอาศัยดินเขาเจ้าอยู่เนาะ แล้วก็บ่มีหยังสักอย่างคือกันพี่น้อง ก็มีหลายครอบครัวเนาะอยู่บ้านนาโพนี่ที่ลำบากและบ่มี ดินมีดอนอยู่แล้วก็ขาดแคลนพี่น้องเอ้ย โอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่า เพิ่นสิ เป็นไปเป็นมาเป็นจั่งใดเนาะเรื่องราวของเพิ่นบ่เตียงสิขึ้นไปถามพร้อมๆกันกับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นั่งอยู่เทิงเฮือนหั้นแหละบ่เตียงก็มาฮอดเลยสบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีล่ะสบายดี
ดบเพิ่น
ดู
สบายดี
สบายดีสบายดี
ลูกเอ้ย
อันเจ้าชื่อหยังเด้อเอ้ย
ชื่อวาดลูกเอ้ย
ชื่อวาด
โดย
โอ้ ชื่อวาดอายุจักปีนะ
47
47 ปี
โดย
อันเจ้าคนบ้านนาโพนี่บ่
โดย
อ๋อ มันก็สิเป็นมืดเลยเนาะพี่น้องเนาะมันมืดเฮือนเราก็อยู่ห่มไม้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำเนาะถ้ามันภาพมันบ่แจ้งพี่น้องเอ้ย โดย อันนี้ลูกสาวเจ้าว่าสองคนนี่
โดย
อ๋อชื่อหยังนี่ล่ะชื่อหยัง
นางผ้าตัวนี้
นางผ้า
โดย
อ๋อ
ตัวนี้นางมุกดา
มุกดา โอ้อายุจักปีแล้วนี่ ผู้ใหญ่
8ตัวนี้7 ปีแล้วลูกเอ้ย
สองคน
โดย
โดย เจ้านั่นอันบ่ได้มีหยังใช่บ่ตอนนี้
บ่มีหยังลูกเอ้ยบ่มีให้มีนาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เพิ่นเสียเบิดแล้ว ขออยู่น้ำพี่น้ำน้องน้ำบ้านน้ำเมืองนั่นแล้ว
อันนี้เฮือนซ่านนี่ก็ดินดอนมองอยู่นี่อยู่นำไผ
ดูดินเพิ่นขออยู่น้ำญาตินี่แหละ
เพิ่นน่ะคือไผ
ญา ติแม่ตู้ตะกี้แล้ว
พี่น้องบ่
พี่ ป้าละชาวนี่นะ
พี่น้องบ่
โดย
เออโอเคโอเครู้เรื่อง
หากบ่แม่นดินลูกบ่แม่นดินเฮา
บัดนี้ลูกผัวเจ้าก็มีบ่
มีเพิ่นไปหาลกทำงานลกหญ้านะพอได้ข้าวกินลูกเอ้ย
เพิ่นไปไส
แม่นี่ก็ไปอยู่จักมือหาก็อยู่มานี่ ไปหาลกหญ้าในบ้านนี่แล้วนะ
เพิ่นให้แบบใดไปตรงเนี้ย
เอาแต่เพิ่นสิให้เพิ่นให้ เทื่อคาบเทื่อซองก็เอาให้เฮาใดก็เอา มือบ่มี ก็ผู้จ้างก็ไป
โอ้ยโดย
บัดยามดำนาก็ไปลำนาหมู่น่ะจนเล็บมือออกลูกเอ้ย รับจ้างดำนากินเขา
โดย
บ่มีนามือหมู่จ้างน่ะไปดำเอาเขา กินไปแบบนี้เลย
โดย
ไปหาเสียหญ้า นาหมู ดกก้า กินไปแบบนั้นแหละ ยามเพิ่นจ้างดำก็ดี ยามจ้างเกี่ยวก็ไปจ้างเกี่ยวลูกเอ้ย
อีหล่า อีหล่าเข้าโฮงเฮียนแล้วบ่นี่ หึ เข้าแล้วล่ะ เข้า ป.ใด ป.1 เบิดทั้งสองคนน่ะ
โดย อนุบาล 1
อนุบาล 1 เข้าแล้วบ่ ปีนี้เข้าอยู่บ่ปีนี้
เข้า
โอ้
ปีแล้วนี่ก็เข้า ขึ้นห้อง ป.2 แล้ว บาดนี้หากบ่มี แม่
ได้ชุดนักฮงนักเฮียน
บ่มี
ชุดเท่าใด ชุดเท่าใด เดี๋ยวบ่าวสิเอาเงินให้ไปซื้อ
ชุด 50
ชุดหนึ่ง 50 บ่
โดย
โดย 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 โดย
บ่มีเงินซื้อ แม่ก็ทุกข์ยาก พอได้แต่ข้าวป่องข้าวโล ลางมื้อก็บ่ได้ก็ต้มกินหุงกินลูกเอ้ย หาบ่ทัน
อิหยังคือเห็นกินข้าวบ่ขึ้นมาเมื่อกี้
ข้าวหุงลูกเอ้ยน่ะ ต้มสู่ลูกกินมื้อตอนเว็น
กินซื่อๆ นี่ กินข้าวบ่ล้าๆ นี่
ข้าวล้าๆ หน่อไม้ก็ไปหามื้อนี้ ข้าวเอาเกลือใส่แล้วพาเดียวกิน
กิน โอ้ พี่น้อง
กินไหมลูก
อ่ะ กินละ กิน กิน กินอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
กินข้าวล้าๆ ใส่กับเกลือบ่
โดย
โอ้ มันบ่มีหยังกินเลยเนาะ
ลางมื้อก็แม่ไปหาหน่อไม้แล้วได้แกง บ่ได้ แม่บ่ได้ไป มื้อนี้แม่ไปหาลกหญ้า
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
โดย สิเลยลูก
<laughs> กินข้าวดิกดอกก็แซ่บ โอ้ย ตายแล้วอีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย กินนำเด้ออ้ายนี่ลูก
เอากิน กิน กินแล้วบ่าวกินแล้วก็มา
เอาบ่าว
กำลังมากับเพิ่นกำลังกินข้าวเนาะพี่น้อง
บ่มีไฮ่มีนาลูกเอ้ย อยู่นำบ้านนำเมืองไปแล้ว อยู่นำพี่นำน้องไปแล้ว รับจ้างทำงานกิน ขอกิน ซื้อกินแลกกินไปแบบนี้แหละ มื้อหาบ่ได้ก็ไปกิน ยามเว็นละต้มกิน ยามแลงละนึ่งข้าวก็พอได้กินไป ลางมื้อก็ขาด ฝนตกดินก็บ่มี
ต้องขอกินเป็นแต่ละวันๆ บ่
มื้อเทื่อขอก็ขอ เทื่อบ่ขอก็รับจ้างกินส่วนหลายลูกเอ้ย ขาดอีหลีจั่งขอ บ่มีคนจ้างเลยขอ
ยังมีอยู่บ่ข้าวกินเดี๋ยวนี้
มีอยู่บ่หลายลูกเอ้ย ได้พอมาคาบสองคาบนี่แหละ
โอ้ โอ้ โอ้
แม่รับจ้างมามื้อนี้แล้ว
โอ้
ตอนเช้าแม่ออกลกหญ้าในทุ่งนี่แล้ว
เพิ่นเอาให้มาบ่
เพิ่นให้มา ประมาณ 2 โลหนึ่งนี่แหละ
โดย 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 มีเท่านั้น
โดย ค่ำมื้อมีมื้อบ่มี มื้อแม่ไปหาก็ได้
โอ้ พี่น้องกินแบบนี้ <laughs> หดหู่ใจ
เกลือกันนะ เด้เนาะ อันนี้ลูกเอ้ย พริกเกลือก็แบบนี้นะ กินไป
เอามาเบิ่งดูหาแนวเฮ็ด ผู้เฮ็ดกิน
โอ้ย
นี่แหละ
ชงเกลือนี่ลูกเลยล่ะ
เกลือบ่นั่นน่ะ
เพราะ หมู่ให้มาชงเกลือ
เกลือก็เพิ่นให้กินข้าวกับเกลือนี่
แบบนี้ก็ มวยหนึ่งเขาอันนี้ นี่
โดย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 
ปอง แรงง่ายเลย บกแข้งแรงง่ายบ่มีพื้นมีไผลูกเอ้ยบ่มีพี่สั่งป้าแต่น้อย แม่เฒ่าเชิญพ่อเฒ่าเชิญแม่นะ เพิ่นเสียป้าเลย จนบ่เห็นได้ลูกได้ผัวกับเพิ่นฮอดบ่เห็น อยู่น้ำพี่ป้าแต่เช้านี่แล้ว อยู่ไป ผัวก็ไปอยู่แต่ละมื้อก็ไปหารับจ้างในบ้านนี่แหละไปไกลเลยลูกเลย จ้างในบ้านนะหมู่ตาจ้างทางป้าก็ไปหมู่จ้างบ้านคณะก็ไปบ้านคณะผัวก็ บ่ได้เข้ามากิน ทุกจนบ่มี หยังน้ำหมูในบ้าน ลูกก็กินไปเขากินไปไต้ก็ไต้ตะเกียงไว้ไต้ไฟผ้าไฟพื้นน้ำหมูบ่มีลูกเว้ย มีหมูบัดใช้ไฟผ้าไฟพื้นแม่บ่มี ฉันต่อมากับแม่บ่มีเงินเสียแม่เราบ่ต่อเอาน้ำหมูก็ดิ
โตมากกะหมู่ให้โตอยู่แต่เราบ่มีเงินเสียคือเก่าเนาะ
หมู่บัดให้เสียเงินกับแม่บ่มี แม่ก็เลยบ่ใช้
เจ้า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 
น้ำก็คอกินน้ำช่างตัวเองก็บ่มี กำดินก็ยังบ่มีแหละคอชนน้ำเพิ่นคอกินน้ำบ้านน้ำเมืองและน้ำกับหมู่ก็ให้อยู่ ไว้ประมาทหมู่ก็ ให้กินอยู่
เจ้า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 
แลกกินคอกินข้าวก็ดิมีอันเปลี่ยนกับหน่อไม้หน่อมันหาไปเปลี่ยนกิน
โอ้
กระปูหน่อไม้หมู่นั่นน่ะ
โดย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 
เอาแต่ลูกสิโพดสิพมสะทุลูกก็แห้งสะดีบ่มี เอาใส่เก้าเท่าใส่หัว ลูกโพดลูกพมก็แห้ง
ชุดนักเรียนนี่คนละ
ทุ
ชุดละ50เนาะ
โดย
ซื้ออยู่ไสไปซื้ออยู่ไส
ซื้อตลาดนัดคนมาขายลูก
ตลาดนัดในบ้านนี่บ่
บ่บ้านผู้บ้านทางเลข10พุ่นละ
บ้านปลาไหลพู้นบ่
โดย บ่มีก็ไปซื้อแม่บ่มีเงินซื้อให้ท่านไปก็ซื้อพริกเกลือพอแห้ง
เอาเดี๋ยวไป
แรงง่ายก็บ่มี
เอาข้าวมาให้กันเด้อเด้อแป๊บนึงเด้อ
โอ้ยโดยลูกก็อยู่ดีแม่ง
โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ เอาข้าวกับ สารสอบหนึ่งกับมีหนึ่งแก๊สปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค มาให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย
ก็พอให้เราได้กิน
ทุ
เอาล่ะ
ลบอันนี้
โดยแกะกินด้วย กินเบิ่งดูกินกับข้าวฮะจะว่าแซ่บอยู่จ้ะ อยากอยู่บ่
โดย
ใครกลัวกินข้าวเปล่าอยู่บ่จ๊ะ เจ้าหาแกะ
แก้
แกะให้ลูกนะ กินข้าวเปล่าโอ้โทษว่ะ ชีวิตคนเฮาก็เนาะ
เล็บมือก็บ่มีเล็บมือออก ดำนา
งัดเอาโลดดึงเอาโลดเออ <laughs> บ่ดีบ่เตียงซื้อปลากระป๋องมาติดไว้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยลูกขอบใจดีแม่
อืม หือ
ข้าวแม่สิตักมาให้ไหม
อืมเอาข้าวมาอีกเอาข้าวมาอีก โอ้ เอากินล่ะกินกินบัดนี้กิน
ฝนก็สิตกเนาะบ้านลูกเอ้ย
โดยโดย บ่เป็นหยังฝนก็สิมาพี่น้องเอ้ย ต้มจะหั่นบ่ข้าวหาเบิ่งหา
โดย
โอ้ ต้มใส่หม้อหั่นแหละพี่น้องเอ้ยต้มเอา เป็นหยังสาเหตุต้มนี่
มันย่านมันบดลูกเอ้ยมันบ่หลายมันบ่พอจงไว้หลายมื้อ
มันบ่พอบ่ อ
เทื่อหาบ่ทัน
ื ม
เทื่อหาบ่ทันมันสิบ่ได้กิน
อืมๆๆๆ เนาะพี่น้องเอ้ย ชีวิต แซ่บบ่ล่ะ
โดย
แซ่บแซ่บบ่เออแซ่บก็กิน กินแล้วเดี๋ยวว่ามื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวซื้อมาให้ใหม่อีก
ใจอยู่ดีไม่แห้งนะลูกเอ้ย
อื ม โดยโดยโดย
ใจ
อัน เงินซื้อข้าวสารนี่ก็เป็นเงินของพ่ออุทิศเด้ออยู่ทางประเทศไทยพู้น เพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อมาให้เนาะ
โดยขอบใจอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยอยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเอ้ย
อันให้อวยพรให้เพิ่นแหน่
ชื่อเสียงโด่งดังเด้อเด้อบักซ่านผู้ใหญ่เอ้ยให้ร่ำให้รวยเด้อให้ชื่อเสียงโด่งดังเด้อสุขกายสบายใจเด้อ
อืม
ไปมาทางใดตลอดปลอดภัยเด้ออัญญาเอ้ยโผดพรมให้ร่ำให้รวย
อืม
บ่ให้ช่วยจักเทื่อ ไปมาทางใดก็ให้มีแต่เงินแต่ทองร่ำรวยเด้อลูกเอ้ย
เอา สาธุ โดย
ปลอดภัยร่ำรวย สาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเอ้ยสาธุ
สาธุเนาะ เอากินต่อละกินต่อ <laughs> ขัดจังหวะน้องกินข้าว
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
<laughs>
บ่มีหยังแบบนี้เลยค่ำมาแล้วก็ใต้ตะเกียงแล้วแต่ผ้าเดียวนอนลูก
โอ้ อืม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 
ลังเทื่อก็ใบมาผัวก็ทางป่าหน้าดงมันไกลแล้วก็นอนหน้าเพิ่นเลยก็นอนกับลูก
อื ม
บ่มีอยู่ไป
เพิ่นไปเฮ็ดหยังนะเดี๋ยวนี้
ทางชวนให้เขาบ้านคณะลูกไอ้ท่านนาเขา
อืม
พายเขานะ
อืมอืม
เพิ่นก็ยังไม่ให้บ้านยังบ่แล้ว
อืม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 
คันเอาเข้าคันเอาเงินบัดบ่ได้เข้ามากิน
อื
แบบ
ม
บ่เอาเงินเอาเขา
อืมอืมอืม โดยโดยโดย
คำบ่มีให้มีนะมีแต่รับจ้างกินตลอดลูกเอ้ย หมู่ยามหมู่เกี่ยวก็รับจ้างเกี่ยวยามหมู่ ดำก็รับจ้างดำจนเล็บมือบ่มีน่ะมันกว่าออกเบิดลูกเอ้ย
อื ม
ดำนาดินแข็ง
โอ้เนาะ
ลูกก็ใบแอบใบแอวได้เขาไปได้เขาก็กินเขาเคยเลยลูก
อายุจักปีนะอีหล่าผู้ใหญ่
แปดผู้นี้
แปดตอนนั้นเจ็ด
เจ็ดตัวนี้
ชื่อหยังนะน้องล่ะเอาใหม่ดู ดู
นางน้อยมุกดา
น้อยมุกดา
นางน้อยมุกดาตัวนี้นางผ้า
นางฟ้าโอ้นางฟ้า โอ้ลงมาแต่สวรรค์บ่ได้นางฟ้า
โดยดบเพิ่นเลยลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งไอ้เอ้ย
แม่นบ่ <laughs>
ไอ้บ่าวเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเด้อ
เอากินข้าวละกินข้าวนบเรื่อยเลยไปคัดจังว่ากินข้าวแล้วแหละ <laughs> โอ้ย
บ่มีหยังคือหมู่อยากเบิ่งนาง
น้องพี่น้อง อันนี้ให้ยังไง
ให้ นั่นให้บ่ให้หน่อไม้ลูกเอ้ย
ปลาเด็กบ่ หน่อไม้
หากบ่มีหน่อไม้ปีนี้หน่อไม้บ่ออก
เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้บ่
ยืด โดยหากมันบ่ได้ปีนี้นะบ่มีหน่อไม้แต่เก่าก็ได้กินหน่อไม้อันนี้
โดย
เสื้อผ้าก็บ่มีบ่หลายเพราะแต่ได้ใช้หมอนสาดก็บ่มีคือหมู่แหละ ทุกข์จนลูกเอ้ย บาดแต่เฮือนชานก็น่าลุบ่อนใดพ้นตกแล้วก็
โดย หัวเนาะมันขาดกระป๋องเก่งแป้งนะพี่น้องเอ้ย
หัว คำเฮ็ดบ่ทันนี่แหละลูกเอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าก็ไปตัวนึงบัดวิทย์ตัวนึงคำจนนี่แหละ คำบ่มีคันไปเกี่ยวหญ้าบัดบ่ได้ไปรับจ้างชื่อเขา
โดย
ตื่นมาแล้วไปอยู่จักมื้อ ค่ำแล้วจังมา หาก็อยู่มื้อนี้ได้ลูกเอ้ยแต่เก่าก็ไปครบ แม่ไปคู่มื้อคู่มื้อ
ไปตลอดเนาะ
โดย
โอ้แล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ละเมื่อยแห้งละพักผ่อน
โดยอีหล่าอยู่กับไผบัดพระเจ้าไป
ป้าไว้น้ำหมู่น้ำบ้านคุ้มวังอยู่แล้ว น้ำเทือกเข้าไปน้ำมือเข้าไปโรงเรียนกะเข้าไปโรงเรียนเพ้นละแม่มา เอาอีกว่าเข้าลูก
เอาอีกบ่นะ
เอาอีกว่าฟัง แพ็กไว้กินแมลงจงไว้กินลายคาบดู
โอ้ยเนาะ เอาวันนี้เดี๋ยวตะบ่าวสิเอาเงินไว้ให้ ไปซื้อชุดนักเรียนนั่นล่ะเด้อ
โดย
อีหล่าอยากได้หยังอีหล่ะ
อยากได้รถถีบ อยากได้ เสื้อขาวไปโรงเรียนอยากได้สีขาวอยากได้
คิดว่าออกแล้ว
ได้ถุงอ
อันนี้ก็ดบเอาแล้วอีน้องก็นี่
ได้ โซ อยากได้ปึ้ม
รถถีบไปได้สีหยังรถถีบ
ชมพู.
สีชมพู โอ้ โอเຄ โอເຄ ໂອເຄ. ຊື້ ອ້າຍ ຄາລາບາວຊື້ມາໃຫ້ ແລ້ວຂີ່ນຳກັນເດີກັບນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ຊ້ອນກັນເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ອັນນີ້ລະບ່າວຊິເອົາເງິນໃຫ້ກ່ອນຄົນລະແສນ. ອີຫຼ້າວ່າ
ດົບເອົາ
ອັນຊຸດນັກຮຽນ 50 ທີ່ເຫຼືອກໍຊື້ເກີບເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄປຊື້ເກີບຊະ. ອວຍພອນໃຫ້ເປັນບໍ່? ອວຍພອນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ.
ອວຍພອນເພິ່ນລ່ຳລວຍລູກ.
ອວຍພອນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແດ່ລະ ເວົ້າຊັ້ນ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ.
ບໍ່ໃຫ້ມີເຈັບມີໄຂ້ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ມີໄຂ້ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ເອົາ ດີແລ້ວ ຫັ້ນກໍໄດ້ ເທົ່ານັ້ນກໍໂອເຄແລ້ວແຫຼະ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງວ່ານີ້ກໍລູກ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ໄປຊື້ຊຸດນັກຮຽນຊະເດີ. ໂດຍ. ດຽວມື້ໜ້າລະບ່າວມາ ດຽວຊິຊື້ລົດຖີບມາໃຫ້ ສີຊົມພູເນາະ. ໂດຍເລີຍ ໄປຊິ
ໂດຍລູກເອີຍ.
ເຂົ້າໂຮງຮຽນໄດ້ຊື່ນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງແລ້ວ. ເອົາ ລະບ່າວກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ຂອບຄຸນ ໂດຍ ຫຼາຍໆ ໃຈເດີລູກເອີຍ.
ໂດຍ.
ກາຍສະບາຍໃຈ ເດີນທາງປອດໄພ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ.
ສາທຸເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍໄດ້ສອບຖາມຂໍ້ມູນເບື້ອງຕົ້ນ ເລື່ອງລາວມັນກະມີຢູ່ວ່າລາວກະເປັນຄົນບໍ່ມີຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າງ່າຍໆກະເນາະ ກະມີຄອບຄົວ ມີລູກສອງຄົນ ຜົວລາວກໍໄປຫາຮັບຈ້າງ ພໍໄດ້ເຂົ້າກິນໄປວັນໆ ພີ່ນ້ອງ ມີຄົນຈ້າງແນວໃດກໍໄປເນາະ. ເຮືອນນີ້ກໍມາຂໍຢູ່ນຳ ມາປຸກຢູ່ນຳອາໄສດິນຂອງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດິນຂອງຍາດພີ່ນ້ອງລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຟືນໄຟກໍບໍ່ມີ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງ ກະລາວກໍເຂົ້າກໍມື້ໄດ້ມື້ບໍ່ ມື້ນີ້ລາວກໍຕົ້ມເຂົ້າກິນເນາະ ເປົ່າໆ ກັບລູກລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ກໍຊີວິດລາວກໍເປັນຕາສົງສານຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຜູ້ໃດຢາກຊ່ອຍລາວກະຕິດຕໍ່ຫາບ່າວຕຽງໄດ້ເນາະ. ລູກເຕົ້າມັນກໍຈະເຂົ້າໂຮງຮຽນ ແລ້ວກະບໍ່ມີຊຸດ ບໍ່ມີທຶນການສຶກສາ ບໍ່ມີຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ກໍກຳລັງໜ້າຮັກ ລູກຜູ້ຍິງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍແຕ່ສົງສານລາວຢູ່. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເດີເນາະ.